นี่มาเบิ้งสูตรนะครับนะสูตรไอ้ใส่ยางกันฝุ่นเบรกนะครับนะเนี่ย6 ล้อ 10 ล้อก็สร้างครับนี่นี่ครับการใส่แบบวิชามารนะครับนะบ่บอกสูตรนะครับนะนี่นี่ครับนี่นี่ครับให้เอาขอบหน้านี่ลงล่างนะครับนะเอาไว้ที่ปุ๊บปีนเลยครับอันนี้เขาปีนเลยครับนี่ปีนแบบนี้นะครับนะนี่ นี่เขาปีนแบบนี้นะครับนะนี่ปีนมันจะได้ลักษณะนี้นะครับนะนี่ นี่ลักษณะนี้นี่ นี่เขาปีนไว้แบบนี้นะครับนะเอาลงเลยครับบานนี้ นี่ลงในกระบอกเบรกเลยครับนี่นี่ นี่ยัดเข้าไปครับนี่ปึ๊บยัดไปแบบนี้เห็นบ่ เนี่ยปีนลงเลยครับนี่ปีนลงปั๊บนี่ นี่ เขาปีนลงเลยครับนี่ นี่นี่ครับ โอเคนะครับนะนี่ เดี๋ยวปีนลงมันจะบ่ขาดนะครับใส่แบบนี้มันบ่ขาดครับนี่ดีกว่าเขา เอาไอ้สปริงไปเกาะ ดันขึ้นนะครับนะนี่ครับ นี่แค่นี้นะครับนะนี่นี่แค่นี้เข้าแล้วครับนี่ นี่ครับ เข้าแล้วครับนี่ นี่โอเคนะครับนะนี่ เข้าแล้วครับนี่นี่เรียบร้อยนะครับนะนี่ แบบนี้